วันนี้งานเช้าเลย
Feel บวงสรวงเนาะ
<laughs>
ดูแบบโอ้เช้ามากแต่ว่ามันต้องมาเช้าเพราะว่าเราต้องรีบมาบอกแคมเปญดีๆไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะช็อปกันไม่ทัน
วันนี้แคมเปญ 11 11
ใช่ค่ะ 11 11นะคะเขาบอกว่าลดสูงสุด 90% มีส่วนลดคูปองสูงสุดแบบว่า 1,000 ล้านใบ
1,000 ล้านใบนี้มีตื่นเช้ามาเพื่อที่จะแบบกดบ้างไหม
กดเลยกดแม่เพิ่งช็อปไป แม่โบช็อปตู้เย็นกับทีวีเอ้ยกับตู้กับโทรทัศน์กับแอร์มั้งอะไรสักอย่างนางช็อปใหญ่
อืม
เดี๋ยวนี้ TikTok มีทุกอย่างให้เราได้
มาก จริง
เลือกสรรจริงๆ
มีทุกอย่างจริงค่ะสากกะเบือยันเรือรบ พากล่อมเข้านอนก็มี
อ่า ก็ในตะกร้าเราตอนนี้ที่แบบรอจ่ายตังค์อยู่มีอีกเยอะไหมคะ
เยอะค่ะ <laughs> ทั้งของกินทั้ง ของใช้เสื้อผ้าใดๆเพียบเลยค่ะ
วันหนึ่งแบบใช้เวลาอยู่ใน TikTok เยอะไหมลูก
ประมาณหนึ่งเลยค่ะแบบ เราโดนแบบ feel เหมือนเสพติดเลยอะ
เออ
เลื่อนไปเรื่อยก็เออเพลินดีเบื่อนี้แล้วก็เปลี่ยนเป็น category อันอื่นแล้วก็ search ใหม่อันหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ
เขามีหลายอย่างให้เราเลือกสรรแบบอย่างเราอยากได้ blush on อย่างเงี้ยมันก็แบบ
มีทุกยี่ห้อ
มี
คือแบบ ทำถึง
ทำถึง
ทำถึงมาก แล้วคือมันเห็นจริงอะเนาะว่าเขามีสินค้าอะไรอย่างเงี้ย
อืมสำหรับแคมเปญวันนี้เนาะในส่วนตัวของโบเองอ่ะโบมีความรู้สึกว่าเอ๊ะสำหรับแฟนคลับหรืออะไรของเราเนี่ยมีประโยชน์ยังไงบ้างจะได้ใช้ยังไงบ้าง
ค่ะ สำหรับวันนี้ที่มาบอกหลักๆคือจะมาบอกเป็นโค้ดค่ะว่าใช้โค้ดส่วนลดตรงนี้ในTikTok ตั้งแต่วันที่ 7 พฤศจิกายนถึงวันที่ 11 พฤศจิกายนนี้เนาะก็คือใช้โค้ดนี้ได้เลยเราบอกโค้ดว่าแม่ต้องบอก
ได้ค่ะบอกได้เลย
ก็คือ TikTokShop1111 X BowMaylada ค่ะแล้วก็ พอใช้โค้ดตัวนี้กรอกไปเนาะก็คือมันสามารถ top up ส่วนลดของที่แบบเป็นคูปองได้อีกก็คือคุ้มยิ่งกว่าคุ้มอะ
ลดแล้วลดอีก
ใช
แล้วลดอีก
่ จากแบบหลักหมื่นเป็นแบบหลักพันได้อะไรเงี้ยก็คือคุ้มเรา
ก็คือคุ้มเลยสำหรับแคมเปญ 11 11
มาแต่ต้องกดคูปองแล้วใช้ด้วยนะคะไม่ใช่กดคูปองแล้วดองไว้ก็คือ หมดอายุ
ครับเชิญชวนให้แฟนคลับหรือคนทั่วไปมาแบบ TikTok
ได้ค่ะก็ สำหรับแคมเปญนี้นะคะก็อยากให้ทุกคนได้มาลองช้อปปิ้งกันนะคะใน TikTok Shop ก็คือสินค้าเขามีให้เลือกเยอะมากเลยไม่ว่าจะเป็นสินค้าอะไรก็ตามนะคะ category ไหนกดไปก็เจอค่ะของกินของใช้ต่างๆนะคะแล้วเขาก็มีโค้ดส่วนลดมาให้ด้วยแล้วก็คูปองส่วนลดอีกแล้วก็ส่งค่าส่ง0 บาทลดสูงสุด 90% เนาะแล้วก็ อะไรนะแม่อีกอันหนึ่ง คูปอง 1,000 ล้านใบใช่ค่ะ
เรียกว่าคุ้มๆกันเลย
คุ้มมากคุ้มมากค่ะอย่าลืมนะคะ
เปิดจอรอช็อปกันได้เลย
โห ช็อปตั้งแต่วันที่ 7 แล้วโบอ่ะทุกคนต้องรีบช็อปแล้วนะเดี๋ยวไม่ทันนะคะ
ก็ไม่ตกเทรนกันนะคะ
ใช่ค่ะ
ครับ เป็นไงบ้างช่วงนี้เห็นโบออกงานบ่อย งานคู่ก็เยอะ
ค่ะ
ล่าสุดก็ออกคู่กับพี่อเล็กอีกแล้ว
พี่อเล็กชาย
ใช่
ก็ดีค่ะสนุกดี
แบบเป็นงานคู่กันบ่อยๆมีความรู้สึกเรา
พี่เล็ก
fulfill ยังไงบ้างแบบ
ก็ได้รู้จักกันมากขึ้นค่ะว่า
ไม่ใช่
การทำงาน
ใช
ขอ่งกันและกันเวลาออกงานคู่อย่างเงี้ยเขาเป็นคนทำงานยังไงเราทำงานยังไงอะไรเงี้ยดูว่าจูนกันไหม
ถ้าอย่างนี้ก็เจอกันบ่อยหรือว่าปกติก็เจอกันบ่อยอยู่แล้ว
ช่วงหลังๆนี้เจอกันบ่อยค่ะเมื่อก่อนเนี้ยถ่ายละครทั้งคู่เนาะก็จะไม่ค่อยเจอกันแต่พอได้ทำงานด้วยกันก็สนุกดีแบบเหมือนมีเพื่อนมาช่วยแบบช่วยแชร์ความสนุกกับ พี่ๆแฟนคลับอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือทำงานด้วยกันก็คือ happy
happy มากสนุกมากมีเพื่อนไม่เหงาไม่ต้องพูดคนเดียวแล้วอย่างเงี้ย
<laughs> มีเพื่อนคุย
ใช่
เดี๋ยวอีกไม่นานก็จะเป็นแบบเป็นปีใหม่อย่างเงี้ยมี plan ที่จะไปไหนด้วยกันไหมคะปีนี้
ค่ะ ไม่มีค่ะไม่มี plan ว่าจะไปไหนโบน่าจะทำงาน ปีใหม่
ปีใหม่คือยังทำงานแบบ
ใช่ทำงานทุกปีในช่วงปีใหม่ใช่ค่ะ
ทำงาน
I love my job เอางานมาอีก
แล้วก็คือทำงานทั้งคู่
ใช่ใช่แล้วก็
ซึ่งเองก็
ค่อยว่ากัน
คาดหวังได้ไหมว่าระหว่างเราทำงานเขาก็จะไปเซอร์ไพรส์มีบ้างไหม
ไม่ ไม่ค่อยคาดหวังอะกลัวผิดหวัง <laughs> คือถ้าคาดหวังว่าเขาจะมาแล้วเขาไม่มาก็จะแบบ เศร้าอะเนาะก็เลยแบบเออ แล้วแต่อยู่ไหนก็บอกกันแล้วกันอะไรเงี้ย
ถ้าสมมติว่าปีใหม่ไม่ได้มี plan จะไปด้วยกันมี plan ที่จะแบบเหมือนกับว่าให้รางวัลตัวเองไหมกับการทำงานเหนื่อยมาทั้งปี
จริงๆทุกปีอ่ะก็จะมี plan อยู่แล้วค่ะว่าอยากได้อะไรก็ขอสักหนึ่งชิ้นอย่างเงี้ยที่เป็นแบบชิ้นใหญ่หน่อยอะไรเงี้ยโบก็จะแบบขอแม่
อืม
ถ้าแม่ให้ก็ได้ถ้าแม่ไม่ให้ก็ไม่ได้
spoil ได้ไหมว่ามันเป็นอะไรในสิ่งที่เราแบบอยากให้รางวัลตัวเอง
ส่วนใหญ่อะคงเป็นนาฬิกามั้งคะ เพราะว่ามันเป็นแบบอะไรที่ค่อนข้างใหญ่ด้วยแล้วก็ มันใช้ได้จริงอ่ะ
เพื่อการลงทุนด้วยเพื่อใช้ด้วยอะไร
ลงทุนไหมเหรอโบซื้อเป็นคนซื้อมาใช้ แล้วก็เกรงว่าน่าจะลงทุนต่อไม่ได้เพราะใช้คุ้มเกิน
อ่ะ
เพื่อความชอบล้วนๆเนาะ
ใช่ค่ะ
ถ้าพูดแบบนี้แสดงว่ามีรุ่นมีสิ่งที่ชอบอยู่ในใจเล็งไว้แล้วแน่นอนแล้วขอแม่
จริงๆก็มีค่ะแต่ก็ ถ้ามันแบบแพงเกินไปเกินกว่าที่ตัวเรามันจะแบบเอื้อมถึงก็
ค่ะ
เก็บตังค์ดีกว่า เดี๋ยวไม่มีข้าวกิน มันแพงเกิน
สำหรับปีนี้คนก็แบบเห็นเราในแบบจอทีวีละครใหม่ๆปีหน้ามีโปรเจกต์อะไรใหม่ๆที่แบบ ที่จะว้าวหรือว่าแบบเห็นโบในปี
มีค่ะมีแน่ๆหลายคนน่าจะ happy ด้วยซ้ำถ้าได้รู้ว่ามีผลงานนี้ออกมาแต่ก็ยังบอกไม่ได้ว่าเป็นอะไรอะค่ะแต่ก็เป็นการแสดงนี่แหละแต่ว่า ทุกคนน่าจะแบบ
สนุกแน่นอน
เฮ้ยจริงเหรออะไรเงี้ยมีด้วยเหรออะไรเงี้ยแต่ว่าปีหน้าที่บอกได้ก็คือเรื่องคุณพี่เจ้าขาฉันเป็นห่านไม่ใช่หงส์ เป็นละครแบบ comedy period เพราะว่าน่าจะเป็นอะไรที่หลายคนรอคอยเนาะแบบมันเครียดมาเยอะแล้วอะดูอะไรตลกๆบ้าง
อันนี้ก็คือเข้าทางเลยว่าปกติเราก็เป็นคนอารมณ์ดีหรือเปล่า
เล่นยากมากเพราะ
เล่นยากหรือเล่นเป็นตัวเอง
เราแบบ ยากหาทางไม่เจอมันเป็นตลกอ่ะ
เราเวสวยเนาะเราแบบ
เราแบบ ใช่เราขายสวยมาตลอดใครบอกเราตลกนะคือเขาใจผิด
ใช่ไหม
เออ
<laughs> ปกติขายสวย
กระดากปากมากตอนพูด ก็เป็นแบบเป็นตัวเอง ไหมก็ไม่กล้าพูดเพราะว่ามันก็เป็นตัวละครแบบประมาณนึงเลยเพราะว่าด้วย character ของเราเนี่ยมันจะเป็นแบบสองคน
อ่า
ย้ายร่างกันเป็นแม่บุญตากับนิทราอะไรเงี้ย
สลับร่าง อ่า
ซึ่งนิทราเนี่ย ชอบนอนหลับ ก็เลยได้ชื่อว่านิทราส่วนบุญตาเนี่ยสวยมากใครเห็นก็รู้สึกว่าสวยเป็นบุญตาแต่ว่าสลับร่างกันอะไรเงี้ยค่ะมันเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับแบบ โรงคณิกาก็คือ ผู้หญิง พี่ผู้หญิงคนสวย entertain เก่ง
อ่า
อะไรอย่างนั้น
รับรองว่าสนุกแน่นอน
โห คนอื่นเขาข้ามไปเป็นลูกพญานาหมื่น
ค่ะ
เราข้ามมาเป็นแบบสาว entertain
มันเป็นอะไรแปลกใหม่ไหมสำหรับเราต้องเรียนรู้เพิ่มหรืออะไรไหมคะแปลกใหม่
แปลกใหม่แปลกใหม่อะค่ะเรียนรู้เพิ่มเยอะเหมือนกันเรื่องการโชว์ที่แบบเป็น ร่วมสมัยให้มากขึ้นเราต้องคิดโชว์มีการแบบเป็นบาร์เทนเดอร์ shake ในยุคสมัยนั้นไม่ที่เขายังไม่มีการ
มันพีเรียดด้วย
ทาสินค้าเลยใช่แบบหลายอย่าง
พีเรียดด้วยก็จะแบบปัจจุบันไม่ได้
ใช่คือเรารู้สึกว่าเรา จะขายตัวไม่ได้อย่างเดียวไม่ได้อะมันเปลืองเรือนร่างเราต้องทำอาชีพเพิ่ม
อ่า
เราต้องเปิดร้านทำเล็บเปิดกระทะเปิดนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเราจะทำอย่างเดียวไม่ได้แล้วในยุคนั้นอะไรเงี้ย
หาจ็อบเสริม
อย่างนี้แฟนๆก็ต้องรอแบบเป็นมีมเป็นอะไรลงแบบโซเชียลนะคะ
ก็เอาง่ายๆเล่นกันจนนักแสดงในกองสนิทกันนะคะ
โอ้โห
คือสนิทกันเลยอ่ะ
เชื่อเลยเชื่อเลยเชื่อเลย
สนุกมากป้าแจ๋วก็คือสนุกมากด่าพวกเราช่ำ
เออ ทีนี้ก็ทุกปีก็จะต้องมีเพลงออกมาปีหน้าก็คาดหวังเพลงด้วยได้ไหม
โมไม่แน่ใจเลยว่าปีหน้าจะได้ทำเพลงอีกหรือเปล่า
อืม
อาจจะได้ ทำเองหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะต้องรอดูแหละ
ก็ขึ้นอยู่กับมูสตอนนั้น
ใช่ใช่ อยากทำเหมือนกันมีที่คิดไว้ในใจว่าอยากทำแต่ก็ไม่รู้ว่าจะได้ทำไหม
อืม ได้ค่ะเอาสุดท้ายค่ะฝากงานวันนี้ให้กับทุกคน
ฝากด้วยนะคะ TikTok Shop นะคะ 11 11 นะคะลดอลังแห่งปีค่ะก็คือค่าส่ง0 บาท ส่วนลดสูงสุด 90% นะคะแล้วก็มีคูปองส่วนลดอีก 1,000 ล้านใบเลยเยอะมากทุกคนรีบไปกดกันนะคะกดใส่ตะกร้ากดสินค้าแล้วกดจ่ายตังค์ด้วยนะคะถ้าไม่จ่ายตังค์เราก็จะไม่ได้ส่วนลดตรงนี้นะคะเดี๋ยวจะไม่คุ้มเราแล้วก็มี โค้ดส่วนลดนะคะ TikTok Shop 11 11 X BowMaylada ค่ะตัวนี้ก็ช่วย top up คูปองของเราได้อีกค่ะก็ฝากด้วยนะคะ TikTok Shop ค่ะถึงวันที่ 11 นี้นะคะรีบๆไปช็อปกันนะคะ
ขอบคุณครับงานจ้ะ